กติกาบัวนลินทิพย์แค่ทีเซอร์ก็น่าดูมาก ตอนนี้นับชั่วโมงรอกันเลยล่ะค่ะ งานนางเอก เอ็ม วี ของนางเอกสาวบัวนลินทิพย์สกุลอ่องอำไพค่ะในเพลงผิดกติกา หนุ่มคินธนชัยไวท์ฟ็อก จี เอ็ม เอ็ม ทีเซอร์ที่ปล่อยมาผ่านอินสตาแกรมของทางนางเอกสาวบัวนลินทิพย์ก็ชวนดูกันซะแล้วล่ะค่ะ พรุ่งนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา เอ็ม วี กันแบบเต็มๆกันได้ค่ะ ที่ไวท์ฟ็อก จี เอ็ม เอ็ม กันเลยค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับนางเอกสาวบัวนลินทิพย์เข้ามากดไลค์ส่งใจกันเยอะมากค่ะ บอกพร้อมมากพร้อมปั่นมาก บัวยังลงแคปชั่นเป็นเพลงไปอีกว่า อยากบอกว่าใจเราเป็นของเธอ ติดที่เธอดันเป็นของเขา คินผิดกติกา Full เอ็ม วี Tomorrow สิบนาฬิกา เอ เอ็ม พร้อมชมมากค่ะ บอกเลยบัวนลินทิพย์ ผลงานเพลงที่บัวศรีเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ปังปังปังเลยนะคะ ให้ถึงร้อยล้านวิวกันไปเลยค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ